ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 ตุลาครับท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยนะเราไปชมกันเลยใบนี้ครับผม ใบนี้ก็เป็นแนวทาง10บน ก็แบ่ง ปัน3ตัวนะท่าน2และก็3และก็7 2และก็3และก็7นะ3ตัวเป็นแนวทาง10บนนะท่าน ก็ขอบคุณมากครับนะก็แบ่งปันจากหลายแนวทางนะ ดับเหลือเด่นนะท่านดับเหลือเด่นนะ ซูมให้ดูนะ ก็แบ่งปันดับหลายสุดและก็เหลือเด่นนะท่านก็เหลือแค่2 3 7 3ตัว เป็นแนวทาง10บน ไปต่อกันครับผมใบนี้ครับนบนะท่านนบ2เถียวชูนนะ แนวทางหลักหน่วยบน ชูน2สูตร ฝั่งซ้าย6 7ฝั่งซ้าย6 8 9 0 2 3 4แล้วก็ฝั่งขวานะฝั่งขวา7 8 9 0 1 2 3ชูนนะท่านชูนนะ สรุปแล้ว2เที่ยวนี้ชูน2 0 3 8 9นะชูนที่0 2 3 8 9ชูนแนวทางหลักหน่อยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยหน่วยบุญนะท่าน ไปต่อกันเลยใบนี้ครับท่านหลวงปู่ชาย เบ่งปันอีกแล้วท่านก็แบ่งปันอย่างเร็วจริงๆนะท่านผู้ชม แบ่งปัน1แบ่งปัน3นะ แบ่งปัน7นะ แนวทาง เด่นล่างนะ แนวทางเด่นล่าง ก็หลวงปู่ชายนะเจ้าของแนวทางแบ่งปันเด่นล่าง1 3 7นะ3ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับผม ใบนี้ ก็เน้นหน่วยล่างเน้นหน่วยล่างหลวงปู่ชายนะ ท่านก็ แบ่งปัน1 2 7 1 2และก็7นะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงครับนะ ท่านผู้ชมก็ยินดีด้วยนะยินดีด้วยท่านใดที่สอบผ่านก็ยินดีด้วยจริงๆนะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้เต็ม สอนอโบน2เถียวชนนะท่าน เต็ม10หน่วยโบน2เถียวชนนะเถียวที่1เถียวที่2ชนนะ ก็เถียวที่1เถียวที่2นะ ชน เต็ม0เต็ม1เต็ม2เต็ม4นะท่าน2เถียวชนนะ ก็ขอบคุณมากครับนะ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันจริงๆ ก็สูตรนี้ใบนี้ก็อดีตก็ยาวๆนะท่านผู้ชมนะสรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม0 1 2 4ชน ใบนี้ครับผมใบนี้เราไปชมกันเลยนะซูมให้ดูก่อน10หน่วยล่าง10หน่วยล่างแบบ5ตัวนะ อดีตก็ผ่านนะท่านอดีตก็ผ่าน ก็มีหลุดบ้างนะมีหลุดบ้าง เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็ แบ่งปัน7 1 2 3 6นะ7 1 2 3 6 เบ่งปัน6 ตัวนะ แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะข้อมูลที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางหลักหน่วยบน ก็แบ่งปันหลายสูตรนะท่าน ดับเหลือเด่นนะอดีตยาวๆซูมนะซูมให้ดูนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13สูตรดาบนะท่าน ดับเหลือเด่น ก็ดับไปแล้วก็เหลือเด่นที่ 0 4 6 8 0 4 6 8 นะ ก็เหลือ4ตัวแนวทางหลักหน่วยนะ หลักหน่วยบน ก็ขอบคุณมากครับนะ ต่อไปครับผมใบนี้ 10 19 19 แบ่งปันทานหลักหน่วยบน แบบ4ตัวนะ ก็ อดีตก็ผ่านนะท่านอดีตก็ผ่านนะ อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8นะ5 6 7 8นะ ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง19นะท่าน19แบ่งปันแนวทางหลักหน่วยแบบ4ตัว5 6 7 8ต่อไปครับผมท่านผู้ชมใบนี้ ชาวโรด แนวทางหลัก10หลัก10แบบ2ตัว หลัก10แบบ2ตัวนะ ก็แบ่งปัน7 7 8นะ7แล้วก็8 แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะแนวทางที่แล้วก็ ผ่านนะท่านผู้ชม อดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน7 8 2ตัวเป็นแนวทาง ชาวโรจน์นะเจ้าของข้อมูล ใบนี้ครับท่านรัชนุชนะรัชนุชแบ่ง ปันอีกหนึ่งแนวทางให้พิจารณาด้วยแนวทาง10ล่าง แบ่งปัน8แบ่งปัน4 8 4นะท่านรัชนุช ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทางหลัก10ล่าง ก็ขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังเจอกำลังใจ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้สอนอโบน10หน่วยโบนแบบ4ตัว ก็ อดีตยาวๆนะอดีตผ่านนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี่ก็แบ่งปันนะท่าน01 49 01 49นะ01 49 4901นะ แนวทาง10หน่วยโบน แบบ4ตัว ก็ขอบคุณมากที่แบ่งปันอย่างเร็วจริงๆนะท่าน ต่อไปครับผมใบนี้ก็แนวทางตะ นะตะ แนวทางหลักหน่วย10ล่าง10หน่วยล่างนะ ส่วนนี้ก็เป็นอดีตที่ผ่านมานะก็สรุปผ่านนะท่านผู้ชม289 437ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน89นะ8และก็9แบ่งปัน2ตัวนะแนวทาง1ต่อรอ ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันฝั่งซ้ายมือก็เป็นแนวทางเด่นบลอ ส่วนฝั่งขวามือก็เป็นแนวทางชนกำลังวัน อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชม ท่านนี้ก็แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจด้วยนะ แนวทางบล456นะ แนวทางบนล่าง456อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ2ก็ผ่าน3ก็ผ่านนะ ส่วนเลขกำลังวันก็แบ่งปัน4กับ5นะ ชูน4นะชูน4แล้วก็ชูน5นะ แนวทางที่แล้วก็ชูน2ชูน3นะท่าน606ก็ชูน9นะชูน8นะ ก็เป็นแนวทาง เด่นบนล่าง3ตัว และก็เลขกำลังวัน2ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันครับผมนะใบนี้110หน่วยสูตรที่1กับสูตรที่2นะ ก็แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 8นะ3 8นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ไม่ชนนะแนวทางที่แล้วชน2นะ0 8 6 7ไม่ชน0 1ไม่ชนนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน3 8ก็ขอบคุณอย่างมากครับต่อไปครับผมใบนี้รอสอนอ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลัก110หน่วยแบบ3ตัวอดีตผ่านยาวนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่018 01 และก็8นะ018นะ110หน่วยนะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆเลยข้อมูลที่ แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจนะ ในทันที่แล้ว023ผ่าน2นะ ต่อไปครับผมใบนี้นาคิโนดับล่าง นาคิโนดับล่าง ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วดับ1ผ่านนะ37 37ดับ1ก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะเราไปชมกันเลย ซูมก่อนนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับล่าง2นะ แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันดับล่าง2ตัวเดียวท่านนาคิโนะ นาคิโนะเจ้าของข้อมูล แบ่งปันให้พิจารณาอีกแล้ว ต่อไปครับท่านผู้ชมนะใบนี้ครบล่าง ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะแนวทางที่แล้วครบล่างผ่านไหมเอ่ย0347ผ่านนะ37นะ ผ่านครบนะท่านผู้ชมครบเลยนะ37 37นะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน5ตัวนะท่านก็ ดับเหลือเด่นนะท่านผู้ชม ซูมให้ดูก่อนนะท่านนะ ก็ดับ หลายสูตรนะดับ6 7 1 9 4 9 9 1 7สรุปแล้วดับไปแล้ว5ตัวก็เหลือ5ตัวนะท่านนะ ก็เหลือ5ตัวครับท่านผู้ชมก็แบ่งปันที่02358นะแนวทางครบ นะครบล่างนะ ครบล่างนะ ก็ ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปันนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ก็ แบ่งปันแนวทาง10หน่วย10หน่วย ชน3สูตรนะท่านอาพล อดีตก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้3สูตรนี้นะชน9ชน9ตัวเดียวนะ สูตรที่1สูตรที่1เดี๋ยวกันนะสูตรที่1ที่2ที่3ชน9นะชน9ตัวเดียวนะ แนวทางรอสอนอนะท่านผู้ชมขอบคุณมากจริงๆ ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักนะคลิปนี้ก็เราเจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม